สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ aomkirby 12 นะครับกับวันนี้ในรายการ สิบ อันดับเกม Five Nights at Freddy's Fan Made ที่มี Graphics สวยงามที่สุดนะครับ ซึ่งที่ผมได้เลือกหัวข้อนี้มาทำ สิบ อันดับก็เนื่องจากว่า Graphics นั้นเป็นหนึ่งใน ปัจจัยหลักของ เกมนะครับที่สามารถดึงดูดผู้เล่นเข้ามาให้เล่นได้ อย่างมากมายนะครับ อย่างเช่นครับเมื่อคุณเห็นเกมนี้มีภาพที่ค่อนข้างสวยงามมันจะทำให้คุณรู้สึกว่าเกมนี้เป็นเกมที่น่าเล่นนะครับ โอเคครับวันนี้ผมจึงนำ หัวข้อเกี่ยวกับเรื่อง Graphics มาทำ สิบ อันดับนะครับเกี่ยวกับ Fan Made Five Nights at Freddy's นะครับ ซึ่งจะมี สิบ อันดับอะไรนั้นก็เชิญมารับชมกันได้เลยครับ อันดับที่ สิบ นะครับกับเกม The Return to Freddy สี่ นะครับ ซึ่งที่ผมเอาเกมนี้ขึ้นมาเป็นอันดับที่ สิบ นั้นก็เนื่องจากว่า โมเดลของหุ่นยนต์นั้นทำสามารถทำได้อย่างสมจริง แล้วก็สถานที่สามารถทำได้อย่างสมจริงครับ อย่างเช่น texture ของ เอ่อกำแพงนะครับ ซึ่งทำให้ดูมีมิติแล้วก็ความสวยงามนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วสร้างจากโปรแกรม สอง ดี ของ One Click Fusion นะครับ ซึ่งสามารถสร้างได้เพียงแต่เกม สอง ดี ครับ แต่ว่าคนสร้างนั้น สามารถทำให้เกมดูเหมือน สาม ดี ได้ครับ ผมจึงนำเกมนี้มาไว้ที่อันดับที่ สิบ นะครับ อันดับที่ เก้า ครับ กับเกม Those Nights at Rachel นะครับ ซึ่งเกมนี้ครับ เป็นเกมที่มีถูกสร้างในโปรแกรม Unreal Engine สี่ นะครับ ซึ่งโปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมที่เน้นสร้างเกมด้านทาง Graphics นะครับ ซึ่งแน่นอนครับ อย่างชูอย่างวิดีโอนี้สิครับ เอ่อ แม้แต่ขนาดไม่ใช่เกม free roam นะครับ ยังมี Graphics ที่สวยงามขนาดนี้ครับ ผม แล้วก็ เนื่องจากว่าเกมนี้มีหุ่นยนต์ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ สถานที่ที่สมจริง แล้วก็แสง แสงที่สมจริงนะครับ ผมจึงนำมาไว้ที่อันดับที่ เก้า นะครับ โอเคครับ ไปอันดับต่อไปกันเลยดีกว่าครับ อันดับต่อไปนะครับกับเกม Those Nights at Fredbear นะครับ เกมนี้ถูกสร้างโดยคุณนิกสันอีกแล้วนะครับ แล้วก็เกมนี้เป็นสิ่งที่พิเศษนะครับ เนื่องจากเป็นเกม free roam นะครับ ผมจึงนำมาเป็นอันดับที่ แปด นะครับ เนื่องจากว่าเกมนี้หากว่าคุณทำ Graphics ไม่ดี ผู้เล่นจะต้องค้นพบได้อย่างแน่นอนครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าเกม free roam นั้นเป็นเกมที่คุณสามารถเดินได้ทั่วๆ map นะครับ หรือก็คือคุณมีการเคลื่อนไหวที่เป็นอิสระจากขอบเขตเกมนะครับ ซึ่งก็อย่างเช่นถ้าหากว่าคุณทำ Graphics ตรงนึงไม่ดีครับ แน่นอนครับว่าคุณจะต้อง ถูกนำไปโพสต์บนอินเทอร์เน็ตอย่างแน่นอนครับ อย่างเช่นบั๊กหรือว่า ความผิดพลาดของเกมนะครับ และเนื่องจากว่าเกมนี้ไม่มีความผิดพลาดทางด้าน Graphics เลย ผมจึงนำมาไว้ที่อันดับที่ แปด นะครับ ไปอันดับต่อไปกันเลยดีกว่าครับ อันดับที่ เจ็ด นะครับ กับเกม Unreal Ship at Freddy's นะครับ ซึ่งเกมนี้นะครับก็ถูกสร้างโดยคุณนิกสันอีกแล้วนะครับ ซึ่งเกมนี้ครับเป็นเกมที่เน้นทางด้านทาง Graphics นะครับ ซึ่งเป็นเกมที่ให้เราเดินสำรวจ map ของ Five Nights at Freddy's ภาคหนึ่งนะครับ แล้วก็ภาคนี้จะมีไฟฉายแถมติดตัวมาให้คุณด้วยนะครับ จากในภาคหนึ่งที่ไม่มีนะครับ ซึ่งคุณจะสามารถเดินสำรวจ Five Nights at Freddy's หนึ่ง ได้ทั่ว map เลยนะครับ และเมื่อคุณเปิดไฟแล้วไปกระทบกับอะไรก็ตามครับ มันจะมีแสงไฟกระทบกลับมาทำให้เหมือนกับว่ามี Graphics ที่สมจริงมากครับ แล้วก็เกมนี้นะครับ ภายหลังถูกยกเลิกและเปลี่ยนชื่อมาเป็น The Joy of Creation นะครับ ซึ่งตอนนี้ The Joy of Creation ก็มี Graphics ที่สวยงามมากเลยครับ โอเคครับ ไปกันอันดับต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ Final Night สอง นะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่านี่มันอันดับที่ หก นะครับ แล้วก็เกม Final Night ภาคที่ สอง นะครับ เป็นเกมที่เล่าเกี่ยวกับ เอ่อ Purple Guy นะครับ โดยในเรื่องของเกมนี้จะอิงหนักไปที่ความตายของ Purple Guy นะครับ ซึ่งกับเรื่องที่ Purple Guy ทำกับเด็กทั้ง ห้า คนครับ หรือแล้วก็จุดจบของ Purple Guy นะครับ ซึ่งเกมนี้แน่นอนครับว่าเน้นทางด้าน Graphics นี้ครับ แม้แต่ดูอย่างเลข สอง สิครับ ไอคอนเลข สอง ของเกมยังขนาดยังเป็นแค่ไอคอนนะครับ ยังมี shader ที่สวยขนาดนี้เลยครับ แล้วทำไมเกมนี้ถึงจะไม่มาเป็นอันที่อันดับที่ หกล่ะครับ โอเคครับ ไปกับอันดับต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ Five Nights at Candy's นะครับ ภาค สาม นะครับ ซึ่งก็เป็นอันดับที่ ห้า ของวิดีโอนี้นะครับ เนื่องจากว่าภาคนี้นะครับเป็นภาคที่เล่าเกี่ยวกับว่าเราเป็นเด็กแล้วเอาชีวิตรอดจากในให้เราเอาชีวิตรอดอยู่ในบ้านนะครับ ซึ่งให้เราเอาชีวิตรอดจากหุ่นยนต์ตัวหนึ่งครับ ที่มีรูปร่างที่คล้ายหนูครับ ซึ่งโมเดลของตัวหุ่นตัวนี้นะครับ เป็นโมเดลที่ผมพบว่าเป็นหนึ่งในโมเดลหุ่นที่มีความสวยงามที่สุดของเกม fan-made นะครับ จนหลายคนไม่เชื่อว่านี่เป็นเกม fan-made ของ Five Nights at Freddy's นะครับ โอเคครับ ไปกับอันที่อันดับต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ อันดับที่ สี่ ครับ กับเกม Final Night ภาคที่ สาม นะครับ ซึ่งเกมนี้เป็นเกมที่ต่อจาก Final Night ภาคที่ หนึ่ง และภาคที่ สอง นะครับ โดยเกมนี้นะครับมีเนื้อเรื่องเล่าว่าเราเป็นเด็กคนหนึ่งครับที่เกิดอุบัติเหตุแล้วเข้าอยู่ในโรงพยาบาลนะครับ ซึ่งอุบัติเหตุอะไรนั้นผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ซึ่งในภาคนี้นะครับจะมีหุ่นยนต์คอยตามล่าเราครับ เป็นหุ่นยนต์รุ่นที่ถูกเรียกว่ารุ่น Reaper นะครับ หรือว่าถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือรุ่นยมทูตนะครับ ซึ่งรุ่นนี้ครับก็สมชื่อนะครับ รุ่นยมทูตครับ มันจะมาคอยตามล่าวิญญาณของเรานะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าการฆ่าของพวกมันนั้นเป็นสิ่งที่ ค่อนข้างน่ากลัวมากครับ เพราะว่าอย่างเช่นแม้แต่ตัวพับเพจนี้ยังสามารถไต่เพดานขึ้นมาที่เพดานของหุ่นของโรงพยาบาลได้เลยครับ แล้วก็เฟรดแบร์นะครับ ซึ่งภาคนี้ก็มีเฟรดแบร์เหมือนกันครับ ซึ่งเป็นตัวหุ่นที่เหมือนกับว่าถูกสร้างไว้เพื่อการฆ่าโดยเฉพาะนะครับ โอเคครับ แล้วก็ผมจึงนำเกมนี้มาไว้ที่อันดับที่สี่นะครับ ไปกับเกมอันดับต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ อันดับที่สามนะครับ กับเกม Sinister Turmoil นะครับ ซึ่งเกมนี้เป็นเกม free roam ของ Five Nights at Freddy's นะครับ แล้วก็เนื่องจากว่าหุ่นถูกสร้างมาถึง สามสิบถึงสี่สิบ ตัวได้ครับ ซึ่งแม้แต่ตอนนี้คนสร้างเขายังบอกว่าเขายังสร้างหุ่นไม่ครบทุกตัวนะครับ ซึ่งหุ่นยนต์ตัวล่าสุดของเกมนี้นะครับ ชื่อว่า Sinister Funtime Freddy นะครับ แน่นอนครับ Funtime Freddy นั้นมาจากเกม Sister Location แน่นอนครับ ซึ่ง Graphics ของเกมนี้ก็มี Graphics ที่สวยงามมากครับ แล้วก็เป็นเกม free roam ด้วยนะครับ แล้วก็เกมนี้นะครับ อย่างเช่นดูแสงสว่างของเกมนี้สิครับ มันตกกระทบกับพื้นและสามารถส่องกลับมาได้ด้วยครับ ซึ่งเกมนี้นะครับวิธีเล่นนะครับ ก็คือเอาชีวิตรอดจากหุ่นที่อยู่ในสถานที่แห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งสถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ที่ใหญ่มากนะครับ ผมจึงนำมาไว้ที่อันดับที่สามของเกม Graphics นะครับ ซึ่งเราไปกับอันดับต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ อันดับที่สองครับ Final Night Redux นะครับ ซึ่ง Final Night Redux นั้นเป็นถูกเรียกย่อๆได้ว่า Final Night R นะครับ ซึ่งเป็นเกมภาคต่อของ Final Night สาม นะครับ ซึ่งเกมนี้นะครับก็ให้เราเล่นเป็นยามคนหนึ่งของร้าน Five Nights at Freddy's นะครับ ซึ่งภาคนี้นะครับ เนื้อเรื่องของภาคนี้ครับ ยังเป็นไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ เนื่องจากว่าคนสร้างเขายังสร้างไม่เสร็จนะครับ แล้วก็ที่ผมนำมาไว้ที่อันดับที่สามนี้ เนื่องจากว่าภาคนี้นะครับ เป็นภาคที่มี Graphics สวยงามมากครับ แม้แต่หมอกยังทำได้สมจริงเลยครับ แล้วก็ภาคนี้นะครับ คุณจะต้องทำงานทั้งที่บ้าน แล้วก็เอาชีวิตรอดทั้งที่ทำงานด้วยนะครับ ซึ่งจะเป็นยังไงนั้นก็คอยมาลุ้นกับเกมนี้ดีกว่านะครับ โอเคครับ ไปกันต่อที่อันดับต่อไปดีกว่าครับ อันดับที่หนึ่งครับ กับเกม The Joy of Creation นะครับ แน่นอนครับ หลายคนรู้จักเกมนี้เกือบทุกคนเลยครับ ถ้าหากว่าคุณอยู่ Five Nights at Freddy's นะครับ โอเคครับ เกมนี้นะครับ ก็มี Graphics ที่สวยงามมากครับ แม้แต่ว่าฝนนั้นยังสมจริงเลยครับ หรือว่าแม้แต่ฟ้าผ่าก็สมจริงมากครับ ซึ่งตัวหุ่นยนต์นั้นพอจะหลบซ่อนอยู่ในแต่ความมืดนะครับ ก็มี Graphics ที่สวยงามที่สุดของเกม Five Nights at Freddy's เลยก็ว่าได้นะครับ เนื่องจากว่าเกมนี้เป็นเกม free roam และทำให้คุณสามารถตรวจสอบ map ได้อย่างทั่วถึงนะครับ เรื่องเกมนี้นะครับก็มี หุ่นยนต์รุ่น Ignite นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นที่ ผุพังยิ่งกว่ารุ่นของ Wither อีกนะครับ ก็คือ Wither ก็คือหุ่นยนต์ของภาคที่สองนะครับ ที่คอยเก่าๆ แล้วก็อยู่ในห้อง Part and Service นะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าเกมนี้นะครับ ตัวของ Animatronics นั้นก็ต้องใช้เหล็กในการสร้างครับ แล้วภาคนี้คุณก็มีไฟฉายด้วยนะครับ เมื่อคุณส่องไฟฉายไปที่ตัวหุ่นยนต์นะครับ แสงของไฟฉายนะจะไปกระทบกับตัว ของเหล็กที่หุ่นยนต์นะครับ แล้วทำให้มีแสงสะท้อนกลับมานะครับ ซึ่งเกมนี้ครับมี Graphics ที่สวยงามมากที่สุดของ Five Nights at Freddy's เลยนะครับ และเกมนี้ถูกสร้างในโปรแกรม Unreal Engine สี่ นะครับ ซึ่งเป็นโปรแกรมที่เน้นทางด้าน Graphics นะครับ แล้วก็ผมก็ ขอ จบ สิบ อันดับ ของวันนี้แล้วนะครับ เป็นไงบ้างครับกับ สิบ อันดับของวันนี้นะครับ หากว่าคุณมีคิดว่ามีเกมที่มี Graphics สวยกว่านี้นะครับ ใส่ที่ด้านล่างคอมเมนต์ของวิดีโอนี้เลยนะครับ โอเค ใครชอบวิดีโอนี้ก็ช่วยกดไลค์และ Subscribe ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้คนสร้างนะครับ แล้วก็ใครที่ชอบวิดีโอนี้ครับ อยากให้เพื่อนรับรู้ก็ช่วยกดปุ่มแชร์ด้วยก็จะดีมากเลยนะครับ โอเคครับ ก็วันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณมากนะครับ ที่ดูคลิปวิดีโอนี้จนจบนะครับ ไว้พบกับผมคราวหน้านะครับ กับผม aomkirby สิบสอง ครับ ซึ่งวิดีโอคราวหน้านั้นจะเป็นอะไร ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ขึ้นอยู่กับว่าคุณอยากให้ผมทำวิดีโอเกี่ยวกับอะไรนะครับ คุณสามารถใส่ไว้ได้ที่ใต้คอมเมนต์ของวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งพบกันใหม่คราวหน้านะครับ ก็สวัสดีครับ